สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยครับสำหรับเช้านี้นะครับตื่นกันหรือยังมาฟังข่าวกับผมหน่อยนะฮะก็คือว่าตอนนี้ครับเสี่ยท็อดด์โบลี่เนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักครับตอนนี้มีข่าวบอกว่าแกรี่เนวิลเนี่ยมาชี้ครับว่าเสี่ยท็อดด์โบลี่เนี่ยทำงานไร้ทิศทางแล้วก็ทำตัวเด่นเกินไปนะครับทำงานคล้ายๆกับตระกูลเกลเซอร์นะครับอันนี้คือคำพูดของแกรี่เนวิลนะมาฟังกันหน่อยเขาบอกว่า ท็อดด์โบลี่เนี่ยเจ้าของใหม่เชลซีเนี่ยกำลังทำงานอย่างไร้ทิศทางและโดดเด่นเกินหน้าที่ทำให้รู้สึกคล้ายตระกูลเกลเซอร์และเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ ตอนนี้ครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยเสริมทัพไปแล้ว3รายหลังท็อดด์โบลี่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมได้แก่คาลิดูคูลิบาลีราฮิมสเตอร์ลิงกาเบรียลซาโลนิน่าและยังมีข่าวกับอีกหลายคนเช่นมาร์คูคูเรยาเฟรงกี้เดยองและเบนจามินเซสโกนะครับ ขณะที่ตลาดขาออกของเชลซีเนี่ยเสีย2เซนเตอร์แบ็กอย่างอันโตนิโอรูดิเกอร์และอันเดรสคริสเตนเซนไปแบบไม่มีค่าตัวรวมถึงการปล่อยยืมโรเมลูลูกากูด้วยนะครับ นอกจากนี้อนาคตของเซซ่าอาชปลิเกตาและมาร์กอสอลอนโซก็ยังไม่มีความชัดเจน เนวิลครับออกรายการ Overlap นะแสดงทัศนคติเกี่ยวกับโบลี่ว่ามาฟังให้ดีเขาบอกว่า ดูเหมือนว่าเจ้าของอเมริกันชื่อโบลี่เนี่ยกำลังเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์เขาทำงานอย่างไร้จุดหมายไปหน่อยและตอนนี้เชลซีก็เริ่มรนลานแล้ว คุณอาจจะแปลกใจว่าโอ้พวกเขาอยากได้เฟรงกี้เดยองเมื่อเช้านี้และดูเหมือนว่าเชลซีกำลังไร้ทิศทางนั่นก็เพราะโบลี่เนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างเขากำลังเจอความกดดันเขาจะไม่เจอความกดดันแบบนี้ถ้าเขาเก็บทีมงานที่เคยทำงานที่นั่นมาก่อนและปล่อยให้พวกเขาเนี่ยทำงานสัก1หรือ2ปีมันจะเป็นฤดูกาลที่น่าสนใจสำหรับเชลซีแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยเสียกองหลังไปบางคนและอาจจะต้องเสียเพิ่มอีกให้บาร์เซโลนาไม่ได้จะหมิ่นนะแต่ผมได้ยินชื่อโบลี่เนี่ยบ่อยเกินไปมันทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยโดดเด่นเกินหน้าเกินตา เขาเนี่ยเพิ่งรวบรวมเงินทุนจำนวน 2.5 พันล้านนะครับเพื่อซื้อสโมสรรวมถึงทำเรื่องอื่นๆก็จริงแต่การสั่งปลดฝ่ายฟุตบอลที่เคยทำงานได้น่าเหลือเชื่อเนี่ยมาหลายปีแล้วแล้วเขาเนี่ยมาทำงานด้วยตัวเองทำให้ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนเอ็ดวูดเวิร์ดผมเนี่ยจะบอกอะไรให้นะอย่างแรกเลยเชลซีกำลังตอบสนองกับสิ่งที่ทีมอื่นทำพวกเขากำลังเดินตามทีมอื่นอย่างที่2ผมได้ยินชื่อของท็อดด์โบลี่มากเกินเขาโดดเด่นมากเกินไปลองดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลสิ เบกิริสไตน์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนซิตี้บางคนอาจรู้อยู่แล้วแต่บางคนไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินชื่อของเขาด้วยซ้ำแต่แมนซิตี้จัดการธุรกิจของพวกเขาได้อย่างรวดเร็วและเห็นผล ตอนสโมสรกำลังผลงานดีคุณไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนซื้อนักเตะคุณก็แค่ได้ตัวใหม่มาตอนนี้เชลซีเนี่ยกำลังให้ความรู้สึกเหมือนแมนยูภายใต้ตระกูลเกลเซอร์และวูดเวิร์ด โบลี่คิดง่ายๆนะว่าผมมีอำนาจเนี่ยผมเป็นคนสำคัญแล้ว ผมจะลุยตลาดซื้อตัว จากนั้นเชลซีก็มีข่าวกับนักเตะทุกคนที่บาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนยูต้องการ
โอ้โห อันนี้ก็เป็นคำพูดของแกรี่เนวิลครับ โอ้โหเหน็บไส้ยาวเลยทีเดียวครับ จัดหนักจัดเต็มทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลกับท็อดด์โบลี่แบบนี้นะครับ ตอนนี้โดนโจมตีมากๆสำหรับท็อดด์โบลี่นะว่าการเสริมทัพเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ